หมอเขามีน้ำให้เรากินหรือเปล่าเนี่ย หมอครับมีน้ำหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยผมจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดวะเนี่ยโอ้ยสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ San นะครับแล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำภารกิจบริจาคเลือดกันนะครับทุกคนนะนี่ตอนนี้เลือดชั่วเรามันเยอะนะครับก็ขออนุญาตไปเอาออกบ้างแล้วกันนะ <laughs> ฆ่ามาหลายคนแล้วซีเจเนี่ยมึงไปบริจาคเลือดทำความดีซะมั่งนะครับป่ะพร้อมแล้วก็ไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหมวดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนี่เลยป่ะไปดูภารกิจบริจาคเลือดกัน นี่ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองนี้เลยนะครับนี่เมืองด้านบนสุดตรงนี้เลยนะ แล้วก็ในเมืองนี้นะครับมีสาวคนหนึ่งที่เราเราจีบได้ด้วยนะครับน่าจะเป็นสาวทหารเนาะนี่ก่อนจะไปบริจาคเลือดนะครับขออนุญาตแวะร้านนี้หน่อยนะว่าร้านอะไรวะเนี่ยเป็นรูปปืนเหรอเฮ้ยร้านปืนนี่หว่าโอ้เจ้าของร้านครับ นี่มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ยมีปืนด้วยเหรอลูกซองไหมเรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยโอ้ตังค์เยอะจัดนี่ลูกซองนี่ไหมไอ้หนมเอาไปบริจาคเลือดป่ะอ้าวเดี๋ยวกดผิด <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนเราซื้อปืนแล้วนะครับเผื่อเป็นไปได้ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะเสียบผิดที่นะครับดูดเลือดเราผิดเนาะ <laughs> แล้วก็จะปุ้งเขาให้ครับมาจุดบริจาคเลือดอยู่ทางไหนวะเนี่ยน่าจะทางนี้นะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ตอนนี้มีจุดบริจาคเลือดที่เอ่อน่าจะเป็นโรงพยาบาลนะเป็น center นะครับนี่เลยมีจุดบริจาคตรงนั้นนะแต่ตรงนี้เขาคุยอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะครับอ๋อเป็นการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับต่อแถวกันอยู่นี่ไงกำลังต่อแถวเพื่อบริจาคเลือดนะครับทำอะไรครับเนี่ยหมอครับคุยนานจังเลยเนี่ยโอ้ยหมอบอกว่าโอ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มเอ้ยขอโทษด้วยครับหมอผมลืมไป <laughs> หมอบอกว่าใจเย็นหน่อยหนุ่มเอ้ยโอเคครับหมอขึ้นรถได้ปะเนี่ยไม่เคยขึ้นเหรอขึ้นไม่ได้ว่ะ <laughs> เฮ้ยขึ้นรถไม่ได้ว่ะไปก่อนนะหมอน่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับนี่เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ยโอ้เจ้าหน้าที่พยาบาลดูดบุหรี่เฉยเลยนะครับเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพนะครับเนี่ยแล้วก็จุดนี้เป็นจุดบริจาคเลือดเนาะเดี๋ยวมาบริจาคเลือดกันดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นป่ะพร้อมแล้วก็ไปยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> เฮ้ยหลังจากบริจาคเลือดไปแล้วนะครับ ซี เจ รู้สึกว่าจะวิงเวียนศีรษะนะครับแล้วก็ทุกอย่างมัน slow life ไปหมดเลยครับจังหวะนี้อ้าว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อหลังจากที่เราบริจาคเลือดเราก็อาจจะเสียเลือดไปนะครับแล้วทำให้เรารู้สึกวิงเวียนศีรษะนิดหนึ่งนั่นเองครับหมอเขามีน้ำให้เรากินหรือเปล่าเนี่ย หมอครับมีน้ำหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยผมจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดวะเนี่ยโอ้ย ดูดิ slow motion แล้วครับจังหวะนี้เออเขาให้อันนี้งานจะหายแล้วโอ้จะหายแล้ว ใกล้ละใกล้ละแต่ยังไม่หายนะอีกนิดนึงโอ้โหผมก็มึนหัวไปด้วยนะเนี่ย มันยังไงเนี่ย อืมบริจาคซ้ำได้ปะเนี่ยพี่คนนี้ได้ไหมเฮ้ย ตุ๋ยว่ะแต่พี่เขาไม่ว่าว่าอะไรนะครับเนี่ย อันนี้ไงหายแล้ว แต่ก็ยังมึนๆนิดนึงอยู่นะใช่ไหม นี่ไงหายแล้วนะครับเราบริจาคซ้ำได้ปะเนี่ย บริจาคซ้ำไม่ได้นะทุกคนเลย หาได้รอบเดียวเองเหรอหมอหมอครั้งเดียวเองเหรออะไรเนี่ยโอ้ยหมอ เงา หมอหลับไปแล้วนะครับโอ้อะไรวะน่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วลองมาบริจาคในวันต่อไปไหมอีกสักวันหนึ่งนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับแล้วหมอคนเมื่อกี้ เขาจะยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ย ซีเจมันก็หมัดหนักไปนะเนี่ยโถไม่น่าเลยครับเนี่ยป่ะ ไปดูหน่อยสิ ว่าถ้าเรา มาในวันใหม่หรือเวลาใหม่แล้วกันนะอ่ะไปใหม่ครับ <laughs> ไปใหม่ดีกว่าไม่ต้อง save แล้วกันแต่ต้อง save เนาะถ้าไม่ save นี่มันจะไม่ปรับเวลาให้ใช่ไหมอ่ะ save ไว้ครับ นี่ ตอนนี้เวลา แปดโมงสามสิบสี่นะครับป่ะไปดูหน่อยซิว่าหมอเขาจะ ฟื้นหรือยังนะครับหลังจากที่เราตุ๋ยหมอไป มีรถปะเนี่ยเท่ๆไหม เดินวิ่งอย่างเดียวนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรนะนิดเดียวโอเคป่ะ ไปครับหมออยู่หรือเปล่า เอาอยู่ว่ะเฮ้ยนี่ไง มาเหมือนเดิมเลยนะครับอ๋อแสดงว่าเราบริจาคได้ทุกวันเลยนะครับเนี่ย นี่เลย <laughs> หมอครับขอโทษด้วยครับเรื่องเมื่อวานนี้ผมอาจจะมือลั่นไปหน่อยนะอืม ไปครับบริจาคให้หมอเลย โอ้แสดงว่าบริจาคแล้วก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับเนี่ยโธ่ นึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับหมอเนี่ยแบบนอนตะแคงมีหมอผู้หญิงมาฉีดยาอะไรอย่างนี้นะไม่มีนะ <laughs> เดินเข้ามาก็มึนหัวแบบนี้ซะงั้นเชียวนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้นะครับถือว่าเป็น mod ที่ดีนะครับเป็น mod บริจาคเลือดนะครับก็ทำให้เราได้เล่น mod หรือว่าภารกิจใหม่ๆบ้างนะครับหรือว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างในเกม จี ที เอ San เนาะที่ตัวเกมหลักไม่มีนั่นเองครับโอเคครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ